สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่สตูดิโอประเทศไทยของ Rule of TAN นะครับ วันนี้เรามาคอนเทนต์สบายๆ ชิวๆนะครับผม วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง WiFi เจ็ด ดีกว่านะ ในช่อง Rule of TAN เนี่ย คือ section รีวิวโทรศัพท์มือถือก็จะมี test WiFi ทีนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเวลาอันสมควรละที่ผมควรจะลองอย่างน้อยลองแบบลองแตะลองใช้งาน WiFi เจ็ด บ้าง ว่าเรื่อง throughput เรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยมันดีกว่า WiFi หก มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงหรือเปล่า เทคโนโลยีใหม่อย่าง เอ็ม แอล โอ เนี่ยมันช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ ก็เลยเกิดเป็นวิดีโอนี้ขึ้นมา วิดีโอนี้ไม่เทคนิคไม่ใช่รีวิวด้วยนะครับ วิดีโอนี้มาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเทคโนโลยีใน WiFi เจ็ด เนี่ยมันใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์วันนี้นะครับผมก็มีเจ้า Asus TUF บี อี หกพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับผมที่ผมขอยืมจากทาง ASUS มานะครับ ASUS ไม่ได้เห็นวิดีโอนี้ก่อน Publish แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินให้ผลิตคอนเทนต์วิดีโอนี้นะครับผม แล้วก็นอกจากจะมีตัว Access Point Router ตัวนี้เนี่ยก็มีการ WiFi เจ็ด ที่เอามาต้องใช้รับสัญญาณ WiFi เจ็ด ด้วยนะครับ เพราะว่า Client ของผมเนี่ย นอกจากโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบหก Pro กับตัว Pixel เก้า Pro เนี่ย ตัวอื่นในบ้านก็คือรับได้สูงสุดที่ WiFi หก อี รวมถึงคอมพิวเตอร์ข้างหลังผมด้วยนะครับ ทาง ASUS ก็เลยให้เจ้า พี ซี บี อี หกพันห้าร้อย มาด้วยตัวนี้นะครับ เป็น Tri-band นะ Tri-band ในความหมายเนี่ยก็คือสามารถรับสัญญาณได้ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ หก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แต่ว่าตัว TUF บี หกพันห้าร้อย เนี่ยก็จะปล่อยสัญญาณได้แค่ สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แต่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า WiFi เจ็ด เนี่ยต้องเป็น หก กิกะเฮิรตซ์ แล้ว แต่ว่าไม่เสมอไปแล้วแต่โมเดลแล้วแต่รุ่น ถ้าเป็น สอง band Dual Band ตัว TUF บี หกพันห้าร้อย เนี่ยก็จะเป็น ห้า กับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ถ้าเป็นตัว Tri Band ตัวที่สูงกว่าเนี่ยก็จะมี band หก กิกะเฮิรตซ์ ด้วย ซึ่ง band หก กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยถูกเพิ่มมาในตอนที่ WiFi เป็น WiFi เวอร์ชัน หก อี นะครับ หก อี ย่อมาจาก หก Extended to หก กิกะเฮิรตซ์ นั่นแหละ โอเค ก็คิดว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนยังแบบสับสนอยู่ว่าซื้อเราเตอร์ WiFi เจ็ด แล้วจำเป็นจะต้องได้ หก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ไม่เสมอไป อ้าว แล้วทำไม ไม่ได้ หก กิกะเฮิรตซ์ แล้วมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะครับทำไมต้องใช้ WiFi เจ็ด ในเมื่ออย่างตัวเนี้ยไม่มี หก กิกะเฮิรตซ์ หลักๆแล้วเนี่ย WiFi เจ็ด ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่แล้วคนสนใจคือฮามากๆเนี่ยคือ เอ็ม แอล โอ หรือว่า Multi-Link Operation พูดง่ายๆเป็นการรวมสัญญาณ สองจุดสี่ ห้า แล้วก็ หก กิกะเฮิรตซ์ ถ้ามีเข้าด้วยกัน เพื่อส่งออกเป็น throughput ที่มันแรงกว่าแค่ band เดียว ซึ่ง เอ็ม แอล โอ เนี่ยประโยชน์ของมันที่ผมเห็นจริงๆในตอนนี้เนี่ยในทางทฤษฎีนะครับไม่ได้ทางใช้งานจริงนะ ก็คือสามารถโยนไฟล์ผ่านอุปกรณ์ไร้สายในวงแลนเนี่ยได้เร็วกว่าแลนแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซะอีกอะเพราะแลนหรือว่าสายไอ้ที่ใช้หัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับสาย copper ตอนเนี้ยส่วนใหญ่บ้านเราก็จะใช้กันที่ หนึ่ง กิกะบิต หรือ สองจุดห้า กิกะบิต นะครับ สิบ กิกะบิต เนี่ยก็คือจะต้องรวยมากถึงจะมี แต่ว่า theoretical speed ของ บี อี หกพันห้าร้อย เนี่ยก็คือ หกพันห้าร้อย เมกะบิต per sec เลยนะครับ ราวๆนั้นเลย แต่ว่าทฤษฎีก็คือทฤษฎีครับ เรามาฟังการใช้งานจริงกันดีกว่า ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เช็คว่า บี หกพันห้าร้อย ไม่มีตัว band หก กิกะเฮิรตซ์ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็จะได้รู้ไปเลยว่าโปรโตคอล WiFi เจ็ด มันทำให้ WiFi นิ่งเสถียรกว่า WiFi หก หรือเปล่า ทีนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะศึกษา WiFi เจ็ด บ้างแล้วว่ามันมี เอ็ม แอล โอ มีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น beamform ดีขึ้น สี่ เค คิว เอ เอ็ม อะไรต่างๆ นานานะครับ แล้ว ตอนนี้เนี่ย ตอนที่ WiFi เจ็ด จะเป็นช่วงของ early adopters นะครับ ก็คือมันยังไม่ mainstream อะโทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่ในตลาดที่ไม่ใช่ตัวท็อป ไม่ใช่ iPhone ไม่ใช่ Samsung ไม่ใช่ Pixel ตัวท็อป ไม่ใช่มือถือราคาแบบ สามหมื่น up เนี่ย ยังไม่มี WiFi เจ็ด เนี่ย มันควรจะลงทุนหรือเปล่านะครับ กับราคาตัว access point ที่ก็สูงกว่า WiFi หก พอสมควรนะนะ โอเค มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มกลับมาเล่นเกมออนไลน์บ้างแล้วนะ ก็เป็น เอฟ พี เอส Valorant นะครับ LOL ก็เริ่มกลับมาเล่นเยอะขึ้นหน่อย ที เอฟ ที เนี่ยก็เล่นอยู่เป็นประจำปกติ แต่ว่า ที เอฟ ที ไม่จำเป็นจะต้องใช้เน็ตที่มันดีมาก มันก็สามารถเล่นได้ไม่มีปัญหา เกมโทรศัพท์มือถืออย่าง Wild Rift ตอนนี้ก็เริ่มกลับมามีชั่วโมงเล่นเยอะขึ้นนะครับ เนื่องจากตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วเนาะ แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยคืออนาคตก็เล่นเผื่อคอนเทนต์ของช่องนะครับว่าอนาคตอาจจะแตกลายไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวก gaming gear เรื่องจอเรื่อง refresh rate เรื่องเมาส์อะไรพวกนี้เนาะก็เลยช่วงนี้ก็เลย gaming เยอะขึ้นนะครับ ก็ถือโอกาสเอา WiFi เจ็ด มา test ซะเลย ปกติเนี่ยผมแนะนำทุกคนเลยว่าเวลาเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์หรือเกมคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงกรุณาใช้สายแลนคือถ้าเล่นในเลเวลที่คิดว่า เออเราแบบเล่นเพื่อชนะ หรือว่าเราเล่นเพื่อแบบลง rank เราเล่นเพื่อ rank up เราเล่นเพื่อ grind ตัวเองอะ่ะก็ควรจะมีอุปกรณ์แล้วก็สภาพแวดล้อมที่มันนิ่งที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ได้แนะนำให้คนที่รู้จักหรือว่าคนที่มาถามเนี่ยเล่นด้วย WiFi เลย ผมเองก็เคยลองใช้ WiFi ห้า กับ หก เล่น League of Legends นะครับ ก็มีปัญหาบ้าง คือมันก็ตามความคาดหวังกับ WiFi นะครับ มันก็มี scheduling ของมัน มี อาร์ เอฟ interference ในพื้นที่ก็คือมีสัญญาณรบกวนอะไรแบบนี้แหละ บางทีก็จะมี ping แกว่งนะครับ ping ก็จะไม่นิ่งเท่าสายแลนอยู่แล้ว WiFi เจ็ด เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ประสบการณ์ที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับ ping แล้วก็เกี่ยวกับ latency ความนิ่งตรงนี้เนี่ย มาจากการที่ผมใช้ตัว เอส เอส ไอ ดี ที่เป็น เอ็ม แอล โอ หรือว่า Multi Link Operation นะครับ ก็คือรวม สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เข้าด้วยกันแล้ว อย่างแรกเนี่ย Throughput เนี่ย ถ้าเปิด หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ แน่นอนว่าคือมันเต็มท่ออยู่แล้วนะครับ เน็ตกิกะบิตที่บ้านที่ไทยเนี่ยคือ test ได้ เก้าร้อย กว่าเท่ากับ test กับสายแลนเลย อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร ในเรื่องของ gaming บ้างสำหรับ WiFi เจ็ด นะครับ ผมพบว่ามันไม่ได้ต่างกับ WiFi หก มากเลยในเรื่องของความนิ่ง เพราะตอนนี้เล่นเกมอย่าง Valorant เนี่ย Valorant เนี่ยมีกราฟ latency เข้ามาให้มันเห็นชัดเจนเลยว่ามันนิ่งไม่นิ่งขนาดไหนนะครับ ตัว combo การ์ด WiFi พี ซี บี หกพันห้าร้อย กับตัว Asus TUF บี หกพันห้าร้อย ตัวนี้เนี่ย คือด้วยความที่ทั้งคู่เป็น เอส โอ ซี ของ MediaTek ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่า MediaTek ไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดของอุตสาหกรรมการทำแบบ wireless network อะไรพวกนี้นะครับผม ก็มีปัญหาบ้างพอสมควร ปัญหาหลักๆเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่เปิด หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ ในตัว เอ พี นะครับ ตัว bandwidth หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ เนี่ยได้รับสัญญาณกวนง่ายกว่าด้วย แล้วก็เข้าใจว่าเป็นเรื่อง implementation ของทางแบรนด์เอง เพราะว่าเท่าที่สำรวจมาเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ ใน TUF ตัวเดิมก็ไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ทั้งความผิดของโปรโตคอล WiFi หก WiFi เจ็ด นะครับ แต่เป็นแบบธรรมชาติของ Product tier ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์คืออยู่ในจุดที่ผมรู้สึกว่าอย่าใช้เล่นเกม Competitive เลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโตคอลไหนก็ตาม WiFi หก หรือ WiFi เจ็ด นะครับ test มาแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ผมยังรู้สึกไม่โอเค แล้วก็ตัวกราฟบอกว่ามันไม่โอเค พอลงมาถึง แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์เนี่ยทุกอย่างดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นิ่งเท่าแลนแล้วก็มันก็ไม่ได้นิ่งกว่า WiFi หก มากอะไรเลยนะครับ คือใกล้เคียงกับเดิมมาก ทีนี้เนี่ยพอลดมาเหลือ แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์เนี่ยก็เท่ากับว่า bandwidth มันหายไปครึ่งหนึ่ง แต่ด้วยความที่เป็น WiFi เจ็ด เนี่ย throughput มันเกินกิกะบิตอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันควรจะ test ได้ speed เดียวกันกับตอนที่ใช้ หนึ่งร้อยสิบ เมกะเฮิรตซ์ก็คือ เก้าร้อย กว่าเต็มท่อ แต่ว่ามันไม่ใช่ คือบนการ์ด WiFi พี ซี บี หกพันห้าร้อย เนี่ยไม่ไม่สามารถ test speed ได้เกิน หกร้อย เมกะบิต per sec เลย นี่ผมไม่เข้าใจว่าทำไม พยายาม diagnose debug แล้ว แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นที่ Windows เองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า Windows กับ WiFi เนี่ย โดยเฉพาะ WiFi รุ่นใหม่ๆเนี่ย มัน optimize ช้ามากๆอะนะ ยิ่งมันมีเทคโนโลยีใหม่แบบ เอ็ม แอล โอ ด้วยแล้วเนี่ย ผมว่าต้องรออีกสักพักเลยกว่า Windows จะแบบเหมือนนิ่งๆ กับ WiFi ตัวใหม่ test กับโทรศัพท์มือถือก็คือได้น้อยกว่า เก้าร้อย เมกะบิต per sec นิดนึงนะครับ คือไม่เต็มท่อเท่ากับตอนแรกแล้วล่ะ ตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นที่ implementation ของ เอ พี ASUS TUF หรือเปล่า แต่ว่าผมคิดว่า speed มันก็รับได้ แต่ว่าก็คาดหวังว่า แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ก็ควรจะถึง เก้าร้อย แล้วอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเอามาเล่นเกมจริงนะครับ ไม่แนะนำ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์เลยจริงๆ ต่างกันมากๆ แล้ว latency ทั้งหมดที่มีขึ้นขึ้นลงลงแกว่งๆ ตามกราฟที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ย กับ latency ของการใช้สายแลนเล่นเนี่ยต่างกันขนาดไหน ถ้าเป็น League of Legends เนี่ยใช้สายแลนเล่นที่บ้าน ping ผมก็จะ สี่ถึงห้า เอ็ม เอส ถ้าเป็น WiFi หก ตัว เอ พี ที่ใช้ที่บ้านที่เป็นของ ASUS นะครับ AiMesh จี ที เอ็กซ์ หกพัน ตอนนี้เนี่ยก็คือ ping ก็จะอยู่ประมาณ หก เจ็ด แปด ประมาณนี้ ก็คือจะบวกลบสามอ่ะ สังเกตได้เลยมันจะบวกลบสามถึงสี่นะครับ ถ้าเป็นตัว TUF ตัวนี้เนี่ยมันจะ หก เจ็ด แปด เก้า ก็คือบวกลบสามถึงสี่เหมือนกัน แต่ว่า ping จะเยอะกว่าตัว WiFi หก ตัวเก่า อันนี้เข้าใจว่าเป็นที่สเปคตัวชิป WiFi ตัวเก่า สเปคตัว SoC ของตัว จี ที เอ็กซ์ หกพัน ด้วยที่มันดีกว่าตัว TUF เพราะว่ามันรุ่นบนกว่าเนาะ โอเค ทีนี้หลายคนตั้งคำถามว่าที่สัญญาณ WiFi ไม่นิ่งเนี่ย มันอยู่ที่ Access Point หรือการ์ด WiFi ผมก็เลยลองใช้การ์ด WiFi ที่มากับเครื่องที่เป็นตัว Intel เอ เอ็กซ์ สองหนึ่งหนึ่ง ดูนะครับ แต่ว่า สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็จะรับได้แค่ หก อี มันก็จะไม่ใช่ WiFi เจ็ด แล้วก็ไม่สามารถต่อ เอ็ม แอล โอ ได้ ผมก็เลยจะต้อง test ตัวการ์ด WiFi ที่เป็นของ WiFi เจ็ด เนี่ยที่เป็นชิป MediaTek เนี่ยเทียบกันผลก็คือ Intel นิ่งกว่าใน WiFi หก นิ่งกว่าตรงนี้คือ ping แกว่งน้อยกว่า แล้วก็จังหวะที่มันกระตุกหรือ lag เนี่ยน้อยกว่ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ยังใหม่มากๆอยู่ ยังไม่ optimize เต็มที่ รวมถึง เอ็ม แอล โอ เนี่ยที่เท่าที่ไปสืบค้นข้อมูลมา แล้วก็ถามคนที่เชี่ยวชาญมาเนี่ย เอ็ม แอล โอ คือเรียกว่า ยังไม่อยู่ในจุดที่ควรนำมาใช้งานจริงเป็นแบบเป็นเรื่องซีเรียสอะ Windows เองถ้าคุณไม่ได้อัปเดตเป็นตัว สอง สี่ เอช สอง แล้วเนี่ย ก็คือไม่ได้ officially support เอ็ม แอล โอ แต่แน่นอนเลยสิ่งที่ เอ็ม แอล โอ ให้กับทุกคนได้แน่ ๆ แบบเห็นชัดๆเลยคือ throughput ของ เอ็ม แอล โอ เนี่ยมันโหดมากมากแบบมาก ๆ เลย แต่ว่าถ้าจะตั้งคำถามว่าแล้ว WiFi เจ็ด มันทำให้เราสามารถละทิ้งสายแลนได้ไหม เหมือนกับที่ทุกคนถามทุก generation เนี่ยคำตอบก็คือไม่ WiFi เนี่ยถ้าอยู่ใน scenario ที่เราสามารถลากแลนได้ แบบที่ไม่มีความเสี่ยงด้านการโดนกระรอกแทะอะไรแบบเนี้ยนะครับ สายเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า wireless ณ ปัจจุบันเนี่ยสามารถพูดแบบนี้ได้เลย แต่ต้องบอกว่า throughput ของ wireless เนี่ยมันแบบมันเลยของสาย copper ธรรมดาแบบบานๆไปแล้วนะ ถ้าคุณ prioritize การส่งแลนผ่าน wireless ด้วยโทรศัพท์มือถือก็ตามด้วยแล็ปท็อปก็ตามเนี่ย แล้วคุณมีสวิตช์สิบกิกะบิตที่บ้าน หรือว่าห้ากิกะบิตที่บ้านเนี่ย ผมว่าการซื้อ เอ พี WiFi เจ็ด เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน ecosystem เพื่อจะสามารถ transfer ไฟล์ได้เร็วขึ้นเนี่ย เป็น move ที่แบบดีมากๆ แต่ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ที่คาดหวังว่าซื้อไปแล้วเนี่ย latency จะต้องแบบต่ำมากๆ ping ต้องนิ่งมากๆ ต้องไม่แกว่งอะไรเลยก็ตามเนี่ย ผมว่า WiFi เจ็ด ยังทำแบบนั้นไม่ได้ ก็คือไม่ได้ต่างอะไรกับ WiFi หก มากมาย แล้วณราคาตอนนี้กับสถานการณ์ตลาดปัจจุบันนี้เนี่ย มันก็ไม่สามารถพูดได้ว่าถ้าคุณซื้อเราเตอร์ใหม่ทำไมคุณจะไม่ซื้อ WiFi เจ็ด เพราะว่ามันใหม่กว่า WiFi หก เพราะว่าเราเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ WiFi เจ็ด ส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าราคามันแบบไม่ได้จับต้องได้ขนาดนั้นอยู่ ก็จะต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งนะครับผมจนตัว เอ พี WiFi เจ็ด Router WiFi เจ็ด จะราคาลงมาแบบอยู่ใกล้เคียงกับพวก Router WiFi หก ที่ตอนเปิดตัวใหม่ก็คือปัญหาเดียวกันเลย แต่ส่วนตัวแล้วผมอยากลอง หก กิกะเฮิรตซ์ เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยมี interference เยอะมากเลย ก็อยากจะหนีขึ้นไปคลื่น หก กิกะเฮิรตซ์ ที่ทุกอย่างมันว่างๆโล่งๆอยู่ ผมว่าอาจจะมีประโยชน์มากกว่าโปรโตคอลใหม่ก็ได้นะ ในการใช้ frequency ใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ test นะครับ เป็นแค่สมมติฐานของผมเฉยๆนะ อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ gaming ด้วย WiFi บน Windows นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งค้นพบเหมือนกัน ในตอนที่มาได้ test WiFi พวกนี้นะครับ คือ Windows จะมี Location Service Location Service ของ Windows เนี่ยจะใช้การ์ด WiFi ของคุณเนี่ยในการสแกนหาทุกอย่างรอบๆนะครับ ถ้าคุณเปิดทิ้งไว้เนี่ยมันมีโอกาสที่ในทุกๆ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ย Windows จะทำการใช้การ์ด WiFi คุณสแกนตลอดเวลานะครับ ping คุณก็จะแกว่ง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 ถ้าอยู่ในกราฟ Valorant เนี่ยมันจะแกว่งแบบขึ้นลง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 เลยแล้วก็มันทำให้คุณไม่สามารถใช้เน็ตได้อย่างแบบสบายใจเฉิบอะนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณ gaming ด้วย WiFi บน Windows แนะนำว่าต้องปิด Location Service นะครับ ควรปิดเลย จริงๆ เนี่ยจะบอกว่าผม test มาในหลาย scenario มากๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น WiFi เจ็ด ทั้ง with และ without เอ็ม แอล โอ เนี่ย ทั้ง แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ test มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็อย่าง WiFi หกร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์กับ WiFi หกร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็ test มาแล้วเรียบร้อยนะครับ คือ ไม่อยากมานั่งทำกราฟอะอยากให้เป็นคลิปเร็วอะนะครับ คือถ้าให้ผมสรุปง่ายๆเลยเนี่ยโปรโตคอลของ WiFi ในโมเดลเราเตอร์เดียวกันเนี่ย แทบไม่มีผลต่อความนิ่งเลย แต่ว่า bandwidth แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเมกะเฮิรตซ์เนี่ยสร้างความแตกต่างออกมานะครับ การมี เอ็ม แอล โอ ทำให้สถานการณ์การเล่นเกมแย่ลงประมาณหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้แย่ลงขนาดที่ผมคิดไว้ว่ามันจะแบบรับไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ไม่ขนาดนั้นนะครับ คือ เอ็ม แอล โอ ยังไม่อยู่ในจุดที่แบบ mature พออย่างที่ผมพูดไป แต่ว่าอยู่ในจุดที่มันดีกว่าที่ผมคิดไว้ตอนแรก แล้วก็ผมว่ามันมี use case ของมันที่เหมาะสมในปัจจุบันนี้ ถ้ามันจวนจริงๆ จะต้องใช้ WiFi Gaming จริงๆ ผมว่าทำได้แล้ว แต่ว่าถ้ามีตัวเลือกก็คือ LAN ยังดีกว่า อันนี้คือข้อสรุปของผมนะครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มเปิดโลก WiFi เจ็ด เนี่ยก็ Asus TUF บี อี หกพันห้าร้อย ก็เป็นตัวที่เรียกว่าสเปคกับราคาอยู่ในจุดที่โอเคอะซื้อได้ ผมว่าเป็นจุดที่ เริ่มต้นได้โอเคนะ ถ้าจะเข้าไปสู่โลกของ WiFi เจ็ด แต่ว่าอย่าคาดหวังให้มันแบบ เปลี่ยนโลกการใช้งาน wireless เลยคือ generation ต่อ generation มันไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้ว ผมว่าฟีเจอร์ที่น่าสนใจของตัว บี หกพันห้าร้อย เนี่ยยังเป็นพอร์ต LAN สองจุดห้า กิกะบิตตรงตูด ห้า ช่องเลยดีกว่า เอาเป็นว่าทุกคนครับ ถ้าจะซื้อ access point หรือว่า router มาใช้งานธรรมดาทั่วไปหรือเล่นเกมเนี่ย อย่าสนใจว่าจะต้องเป็น WiFi เจ็ด เท่านั้นเลย เป็น WiFi หก มันก็โอเคละนะ แต่ถ้าคุณมีงบจริงๆ ก็ผมว่าซื้อ WiFi เจ็ด ไปก็ future proof กว่า แต่ก็จะต้องไม่กลัวมาหลังหักทีหลังว่าทำไมตอนนั้นจ่าย ห้าพัน ได้สเปค WiFi เจ็ด เท่านี้ แต่ในอีกปีหนึ่งเนี่ยจ่าย ห้าพัน คือได้สเปค WiFi เจ็ด แบบเดียวนี้มากๆ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิป ประสบการณ์ WiFi เจ็ด ของผมนะครับกับ Asus TUF บี หกพันห้าร้อย และ Asus พี ซี บี หกพันห้าร้อย นะครับผมก็ประมาณนี้ วันนี้ผมแทนจรุแพรครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ